นะครับ ชิมแล้วนะครับ ต้มปลาอีสบตัวใหญ่ๆนะครับ ทั้งก้อยทั้งต้มนะครับ เต็มถาด
ยอดครับ
นี่ครับ ตามด้วยเหล้าครับ ก้อยปลาแล้วก็ต้มปลานะครับ
แม่นึงทำเอง
การกินเราต้องนี่ครับพริกหน่วยนะครับ วางช้อนตัก
เออเอาลูก
จัดจ้านนะครับ
ระเบิดเลย
ครับ เขาเป็นลูกโดดนะครับ
ใส่เครื่องปรุงสักหน่อยนะ
ใส่กระเทียมนะครับ กระเทียมมะนาว
ครับผม อืม
นี่ครับสุดยอดถึง
ถึงพริกถึงขิงนะครับ
ยอดครับ เงียบเลยครับ <laughs> น้ำลายแตกครับสุดยอด เราตามด้วยผักนิดหน่อยครับ
ได้คือ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
เมี่ยงนาย
เมียงยังก่อน
เมี่ยงนาย
เราเรียกเมียงนายครับ
เชฟกระทะเหล็กไว้
ครับผม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มปลาแดกน้ำปลาแดกตอน
มาแดกต่อนะฮะ
เมี่ยงนาย
นี่ครับ
มีที่เดียว แซ่บ
สุดยอดมากครับ
ครับผม
น้ำลายใหญ่
น้ำใหญ่ๆยังย้อยเลย
อืม